ในซอฮีห์มุสลิมเนี่ยมันมีอยู่ หะดีษนี้ ในซอฮีห์บุคอรีก็มี ถูกรู้จักในนามของหะดีษญิบรีน ญิบรีนก็คือญิบรออีนนั่นแหละ รายละเอียดเป็นมายังไงรายละเอียดของหะดีษเนี้ยในซอฮีห์มุสลิมเนี่ย ผมสรุปใจความนะ สาระสำคัญนี้เป็นหะดีษที่เขาเรียกว่าหะดีษญิบรีน คือเป็นเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับท่านญิบรออีน โดยรายงานจากท่านอุมัรอิบนุขัตตอบ ที่บอกว่ารายงานว่ามีอยู่วันหนึ่งมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่มาหาท่านรอซูลในขณะที่บรรดาอัศฮาบเนี่ยนั่งกันอยู่ แล้วก็ชายแปลกหน้าคนนั้นมากับเสื้อผ้าที่ขาว คือพูดง่ายๆขาว แล้วก็มากับผมที่ที่ดำนะครับ อธิบายในลักษณะนี้ แล้วก็ไม่มีร่องรอยของการเดินทาง ความหมายไม่มีร่องรอยการเดินทางก็คือไม่มีฝุ่นไม่มีใช่ไหมคนเดินทางมาจากทะเลทรายเนี่ยมันต้องใช่ไหมหน้าตา เสื้อผ้าไม่มี ได้เข้ามาหา ท่านรอซูลแล้วก็ถาม ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เข้ามานั่งกับท่านรอซูลแล้วก็ถาม ถามว่าอะไรครับกอลายามุฮัมมัด ถามท่านนบีมุฮัมมัดว่าอัคบิรนีอันิลอิสลาม คือในหะดีษเนี่ยจริงๆมันเป็นหะดีษที่ อุลามะ เองนะครับในฝ่ายอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เองเนี่ย ถือเป็นหะดีษหลักนะ อธิบายทีเนี่ยบางทีอธิบายกันเป็นเล่มๆนะ อธิบายกันทิ้งหลายชั่วโมงครับต้องบอกกันเลยหะดีษตัวบทหะดีษนี้เพราะอะไรเพราะมันคือโครงสร้างหลักของอิสลาม พูดได้เลยว่าหะดีษญิบรีลเนี่ยเป็นหะดีษที่เป็นโครงสร้างหลัก แล้วเดี๋ยวเรามาดูของเรา อ่านให้ฟังของเขาก่อนแล้วเดี๋ยวจะดูว่าของเราเป็นยังไง เมื่อมาหาท่านนบีได้ถามถึงอิสลาม ถามถึง อีมานถามถึง อิห์ซานสามประเด็นนะที่มีอยู่ในในหะดีษบทนี้ผมอยากจะสรุปแบบนี้ อิสลามคืออะไร นะครับท่านนบีก็บอกว่าคือการชาฮาดะห์กล่าวชาฮาดะห์อัลลอฮ์อิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์อิสลามแบบนี้ แล้วก็การดำรงนมาซจ่ายซะกาตถือศีลอดในเดือนรอมฎอนไปทำฮัจญ์ใช่ไหมครับ ก็ได้พอได้ฟังท่านนบีพูดเสร็จก็บอกว่าซอดักตะก็คือท่านพูดถูกต้องแล้ว บรรดาอัศฮาบที่นั่งอยู่ณที่นั้นก็พากันแปลกใจเพราะอะไรเพราะโดยทั่วไปในเวลาคนที่มาถามนบีเนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเออท่านพูดถูกต้อง จริงไหม จะพูดได้ไงว่านบีตอบถูกต้องแสดงว่าคนนี้เป็นใครอ่ะพอถามนบีเสร็จนบีตอบมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็บอกว่าท่านพูดถูกต้อง ถามแล้วพูดถูกต้องนี่ก็พากันแปลกใจหลังจากนั้น ถามต่อ สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดหะดีษนี้มันยาวแต่สาระสำคัญมาอยู่ตรงนี้ ตรงที่ถามว่า ฟะอัคบิรนีอานิลอีมาน ช่วยแจ้งให้แก่ฉันทราบหน่อยว่าอะไรคืออีมาน อะไรคือศรัทธา ท่านนบีก็ตอบว่า อันตุมินาบิลลาห์หมายถึงคือการศรัทธายัง อัลลอฮ์ วะมะลา อิกะติฮิ ศรัทธายัง มาลาอิกะห์สองแล้วนะวะกุตุบิฮิและบรรดาคัมภีร์ต่างๆวะรุซูลิฮิและก็บรรดา ศาสนทูตใช้คำว่าบรรดานะสังเกตนะแล้วก็วันยามิล อาคิรก็คือวันสุดท้ายก็คือวันกิยามะห์ สิ่งสุดท้ายก็คือว่าตุมินะ บิล กอดรีคอยริฮิวะชาริแล้วก็อันสุดท้ายที่บอกคือว่า ศรัทธาต่อเรื่องของกอดาร์กอดาร์ก็คือเรื่องการกำหนดสภาวะ ด้วยกับสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ ชั่วร้ายนะครับ หะดีษนี้เป็นหะดีษที่ ถูกยอมรับในหมู่ของ อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ถือเป็นหะดีษหลักเลยหะดีษจิบรีล